โอมนมัสการนมัสการ โอ้ย ผมว่านะต้องมีตัวช่วยแล้วแหละ โอ้ยอาการหนักแล้วพระคุณนะโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการ DJ.DREAMERTH นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้คิดช่วงรายการใหม่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าแบบ คิดสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับผมนั่นก็คือช่วงปัจจุบันนะครับผม vs อดีตนะครับผมหรืออดีต vs ปัจจุบันเอากลับกันแล้วกันเอาเป็นอดีต vs ปัจจุบันแล้วกันนะครับผมซึ่งเรานะครับผมจะมาส่องเฟซนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเฟซแบบว่าในไอดอลนะครับผมหรือว่าเรียกได้ว่าแบบ คนรู้จักกันในโซเชียลละกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการส่องกันนะครับส่องตั้งแต่รูปแรกใน Facebook ของเขายันรูปปัจจุบันของเขาเลยนะครับผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆช่วงดอรอดีมพามาส่องอะไรแต่ผมจะปรับเล็กน้อยให้มันเข้ากับวัย 2018 สักนิดนึงนะแบบวัยรุ่นขึ้นนิดนึงอ่ะเป็นช่วงใหม่ล่าสุดของ channel เรานะครับผมถ้าชื่นชอบรายการนี้นะครับผมนะฮะก็ฝากกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะโอ้โหจะนั่งเอียงๆทำไมก็ไม่รู้นะ อ่ะโอเคนะครับ พร้อมหรือยังครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราไปดูคนแรกกันเลยดีกว่าที่ผมจะมาแบบว่าส่องกันสักนิดนึงนะครับผมว่าคนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ โอเคครับผมคนแรกในวันนี้นะฮะก็ขอนำเสนอนะครับผมเมจิกันเลยละกันนะเรียกได้ว่าแบบผมแบบแอบชอบมานานแล้วอะ เรียกได้ว่าแบบ น่ารักนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูรูปปัจจุบันกันก่อนนะครับนี่ก็คือรูปปัจจุบันนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวปรับภาพสักนิดนึงนะนี่ก็คือนะครับภาพปัจจุบันนะครับในตอนนี้นะฮะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมโอ้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันไปนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าน่ารักกันมากนะครับนี่ขอใจคนละดวงหน่อยผมก็เลยให้ใจผมไปดวงหนึ่งนะฮะเป็น 37,000 หัวใจแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับผมคุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับที่จะไปดูรูปที่เด็กที่สุดนะครับหรือเรียกได้ว่ารูปในอดีตที่สุดของเมจิกันนะครับนี่ก็เป็น 27 พฤษภานะครับ2018 นะครับเวลาบ่าย 3:52 อ่ะอันนี้คือรูปปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปอดีตกันนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนะครับกดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนพร้อมนะฮะ3 2 1แถมตะละแลมแถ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 มตะแลมแถมแถมพามพาม คือก็ยังน่ารักอะครับ โอ้โห ก็ยังน่ารักอะดูดิ10 มกราคม 2015โห คุณผู้ชม อันนี้คือรูปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับแล้วเราไปดูรูปต่อไปกัน โอ้โห วัยละอ่อนวัยละอ่อนวัยละอ่อนจุงเบย นี่ครับ2016นะฮะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไงกันบ้างคุณผู้ชมปาติโท โอ้โหเดี๋ยวผมเอารูปผมหลบก่อน นี่เป็นไงโอ้โหดูรูปต่อไปดูรูปต่อไปนิดนึง นี่เหมือนเริ่มจะเข้ามหาลัยแล้วครับ เดิมอะครับ เรียกได้ว่าสมแล้วที่เป็นคนที่ผมชอบนะฮะ โอ้ไอดอลที่ชอบเลยคนนี้ เราดูรูปต่อไป นี่อันนี้เริ่มแบบว่าจีบได้ไม่ดุกินจุและนอนเก่งมากแล้วอันนี้ นี่อันนี้เมื่อปี 2017 นะครับผมเป็นไงรอยยิ้มเล็กนู่นนี่นู่นนี่คุกกี้อนนนี่ ดูรูปต่อไปดูรูปต่อไปโอ้ อันนี้นี่ 2017 ก็คือปีที่แล้วเป็นไงถ่ายจากกล้อง iPhone ดัดฟันเป็นไงครับสเปคผู้ชายคนไหนบ้างเม้นเลยนะ แต่ผมแล้วอ่ะคนนึงอ่ะ ผมแล้วอ่ะคนนึงอ่ะคุณผู้ชมนี่แล้วก็มาเป็นรูปปัจจุบันนะฮะเราต้องมาดูรูปตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นรูปที่เขาโพสต์ปัจจุบันนะครับอันนี้คือเป็นรูปที่โพสต์ปัจจุบันนะครับเราลองไปดูรูปที่อดีตที่สุดว่าจะเป็นรูปเดิมหรือเปล่าลองดูกันครับผมนะ โอ้โห เป็นไง เป็นไงฮะ เป็นไงโอ้โหเรียกได้ว่าคงความน่ารักอะครับเนี่ยเห็นปะ นี่อันนี้ถ่ายกับน้องยูนะครับผมน้องยูก็เป็นน่าจะเป็นรุ่นพี่ผมปะก็น่าจะเป็นรุ่นพี่ผมปีหนึ่งนะฮะปี2ปีประมาณนี้นี่อันนี้คือตอนวัยละอ่อนกันนะวัยละอ่อนกัน โอ้โห คุณผู้ชมดู เนี่ย คือตอนอยู่มัธยมอ่ะ เนี่ยอันนี้ตอนย้อมผมก็น่าจะ ขึ้นมหาลัยแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้น่าจะแบบว่าจบม.6 อะไรอย่างงี้ป่ะแบบสอบโอนเน็ตเสร็จจบม.6 นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าน่ารักมากๆนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเมจินะฮะ EP แรกก็น่าจะเป็นเมจิคนเดียวละกันนะครับผมนะผมอยากมาลองช่วงนี้ด้วยว่าทุกคนจะชอบกันหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูวิดีโอที่เก่าที่สุดมั่งดีกว่านะครับผมเรียกได้ว่าส่องกันเลยอันนี้คือวิดีโอล่าสุดเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูวิดีโอที่เก่าที่สุดของเมจิกันนะฮะมา โอ้โหโหลดนานจุงโหลดนานจุง คือถ้าเราเข้าคลิปนี้แล้วกดย้อนได้ไหม กดย้อนได้ไหมโอ้ไม่ได้นี่ว่า รู้สึกจะกดย้อนไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวผม reload อีกทีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปที่เก่าที่สุดนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นคลิปนี้นะฮะเก่าที่สุดดูกันนิดนึง เบื่อเหงาเศร้าเซ็ง และก็กระพริบตาหนึ่งทีกิ๊งกิ้ง โอ้โห น่ารักเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับเอาเป็นว่าไป follow กันได้นะครับผม IG ก็เมจิมิวใช่ปะเมจิมิวใช่ใช่นะครับโอเคก็ไปกดติดตาม YouTube ด้วยก็ได้นะครับผมนะความจริงอ่ะเขาต้องเป็นคนโปรโมทให้ผมเว้ย นะ โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบช่วงรายการใหม่นี้ครับผมก็ฝาก กด Subscribe ครับผมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็ไม่ได้พลาดไลฟ์สดของผมนะฮะแล้วก็ถ้าอยากให้เน็ตไอดอลคนไหนนะครับหรืออยากให้ไอดอลที่คุณชื่นชอบคนไหนที่อยากให้ผมเนี่ยเข้าไปส่องอดีตนะครับผมแล้วอยากให้มาปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ชื่อไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ EP 2นะฮะผมจะสุ่มมาสักหนึ่งคนละกันอันไหนไลค์เยอะๆเดี๋ยวผมจะอ่านละกันนะครับผมหรืออันไหนแบบดีๆผมก็จะอ่านละกันนะครับผมคนดีแบบ คนดีๆอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านละกันโอเคผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ ฝากไลค์ด้วยนะคลิปนี้ก็ไม่ขอไลค์อะไรมากก็ขอสักล้านไลค์แล้วกันนะ ขอสักล้านไลค์แล้วกัน นะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วครับผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย บาย